หลังจากฉีดยาคุม เมื่อวันที่สิบวันนี้วันที่สิบสาม วันนี้ช่วงเช้าเริ่มวิดน้ำเข้า เข้านา พอหญ้า เมื่อฉีดยาคุมแล้วหญ้าก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วก็เลย วิดน้ำเข้านาเพื่อให้น้ำท่วมหญ้า หญ้าจะได้ ตายสนิท หลังจากนี้กระบวนการต่อไปก็คือการ หล่อน้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ข้าวจะออกรวง ระหว่างนั้นก็จะมีใส่ปุ๋ยกับอาจจะมีฉีดยาเพิ่มในกรณีที่ข้าวมัน เป็นโรคเนอะ นี้ก็วิดน้ำมาจากคลองใหญ่ ทางด้านนู้นต้นไม้เยอะ แล้วก็ไหลเข้านาไป วันนี้ที่ไปว่าสัก คืนนี้ก็น่าน่าจะพอแล้วสำหรับน้ำ ชีวิตตอนนี้น้ำไหล แรงพอสมควร ทำนี่แหละขี้ข้านว่าวหลาย